มันหวานฝาด
มันผาด
อืม
อืม เออ
อืม
อืม
มันหวานฝาด
พลาดเด้
มัน มันฝาดฝาดมันฝาดฝาด
เอามัน
คันว่า ใส่แกงไก่ได้เพียกบูนบ่
ได้ไอ้นี่
เนาะ
เอาแต่อ่อนมัน
เอาแต่ยอดมันเฮายังกินได้
แม่น
ขูดแม่เหรออันนี้ขูดแบบ
ฮะ
เด้
เอากาบมันดิ เอากาบมันดิ
เห็นไปเห็นมันเป็นยัง
<laughs> ปาด <laughs> โอ้
เอา
เออเห็นคือ
คือบาดคือบาดของงูนี่เนาะ
โอ้
นี่
อ่าคือดำแท้
อืม
เอา
เออคือว่ะ
สนาเฮ็ดอยู่ที่ตัวแดง
ดำได้เลย
เอาผัดดำผ้าผ้าเราดำเนาะ
ดำผ้าบ่
ยากคือเก่าได้บ่ได้บ่กล้าไร
หึ
นี่มันดำติดมาเลยแท้นี่กว่าคือเทปโปจะ
บอ
นวดช่วยช่วยได้กว่า
มีหนวดอ่ะ
เออ
ได้บ่
ได้
อืม
อ่า ไปเลย
หักบ่ได้หักบ่ได้คือหมูได้
ง่ายเลยเบิดเลย
เฮ็ดได้บัดนี้
วิธีใหม่
ฮะ
บ่ได้เฮ้ย เนาะ
น้อง น้องวิ
ฮะ
ระวังนะหนวดขึ้นไป
ให้หมูแล้วกินเอา
ก็โกนนะบ้านนี่ครับ
เฮาน่ะบ่ปานใดแล้วเฮาน่ะผู้ชายน้องน้อยสิ
มีหนวดอ่ะ
มีกาบมันเนาะทูนี่ เฮ้ยเฮ้ยเจ้ากาบมัน เอากาบเอากาบมะพร้าวขูด
กาบยังไง ได้บ่
ได้บ่เฮ้ย
จังหวะ
มันคือดำเลยเนาะ
อ้าวมันกระดับมันนี่มันเด็ดนี่
มันมันบ่มันเป็นเหรอ
หืม
ดำ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะพี่เนาะระหว่างในและกะ ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยที่เข้ามารับมาชมช่อง ของลุงเฮิม ชาแนล คือเก่าคือเดิมเปิดคลิปมาพบพ้อกันเมื่อนี้ อยู่บ้านนาแผกเมืองอาสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตนะพี่เนาะ วันนี้ก็มีโอกาสว่าสิพากัน เดินทางขึ้นไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยทางเมืองเซโปนเนาะพี่เนาะขึ้นไปเบิ่งทาง สร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนเขา อ่าน้อง บุษบา ขึ้นไปเยี่ยมไปยามทาง เซโปนก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็หลายมื้อหลาย อ่าวันแหละเนาะพี่เนาะมื้อนี้มีโอกาสได้ออกมาก็เลย ว่าสิพากันขึ้นไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเซโปนพุ่นแหละไปกับ บ่าวบุญบ้านป่านะพี่เนาะ ก่อนสิขึ้นไปก็เลยสิแวะมาเยี่ยมมายามทางน้องน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย ได้ยินว่าอีหล่าเพิ่น อ่าได้อันว่าห้องน้ำห้องในใหม่นะพี่เนาะลุงก็บ่ได้มาหลายมื้อหลายวันละ โอ้ยจังใดก็ อ่า กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนหลายๆเนาะพี่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้กับพุ่นแหละ พบพ้อกันอยู่เมืองเซโปนต่อไปเนาะ พอดีว่ามีแม่ท่านหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมาทางลุงเหิม ให้ลุงไปซอยเขตเขตหนึ่งอยู่พูนทางบ้านดงนะคำ อ่าลุงก็บ่ได้มีรถไปเนาะพี่เนาะก็รถทางทีมงานก็บ่ บ่ว่างก็เลยอันว่ายังบ่ทัน ได้ไปมอบเขามอบของให้ทางอันว่า อ่า น้องเพิ่นเนาะพี่เนาะจังได๋ก็พุ่นแหละกลับลงมาแต่เซโปนมื้อใดคันว่างก็สิ ให้บ่บุญแก่พากระจงกระจาดไปให้ น้องเพิ่น อ่า แม่เพิ่นว่าอ่าอยากได้ผ้ากระจาดไปนำแน่แล้วก็ได้อันว่าผ้า แพบงแพบัดผ้าห่มผ้าแพรนำแน่เนาะพี่เนาะเดี๋ยวจังว่ากันกลับลงมาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยโดย เอาฝากขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ ยังหักยังแพงเนาะยัง ให้ความเมตตา ต่อลุงเฮิมพี่น้องเอ้ยไปมีแต่ว่าสิไป เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำห้องในอยู่ทางใดพี่น้องเอ้ยลุงกับบ่ได้มาแต่ดนเลยเนาะพี่เนาะ สามสี่มื้อได้พี่น้องบ่ได้เข้ามาก็ได้เนาะ โดย มาคือมิดจีรีอยู่แถวอยู่บุนี่พี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้มาหลายมื้อลมพัดเย็นว่อยๆเลยเนาะน้อยเนาะ โอ้ยโดยโดย เอาสบายดีเด้อ โอ้บ่ได้เห็นหน้าหลายมื้อยังงามคือเก่า เอ
งามที่ไร
อ งามงามงามโดยใส่ว่าเฮ็ดห้องน้ำห้องในเฮ็ดทางไหนล่ะ
พูดนะคุณ
ฮะ
ต้องพูด
อย่าบอกนะว่าเฮ็ดไกลเถียงปานนั้น
พูดได้
คือเฮ็ดไกลแท้ล่ะ ฮะ ฮะ
เพราะว่าทางนั้นมันค่อยเลย
อ๋อ
ในน้ำมันไหลลงขึ้นเลย
เดี๋ยวว่ายันมาอาบน้ำตอนค่ำตอนแรกยันว่าโอ้ขี้คร้านย่างไปอีกแล้ว ต้องหาโซลาร์เซลล์มาใส่ยันว่า ใส่อีกแล้วนี่นะ โอ้ โดยโดยมาขุดทางนี้
เลย
อืมก็เลยมาเฮ็ดพี่เนาะล้างเนาะ เออใส่จักท่อนี่
สี่ข้างละสอง
โอ้ใส่ข้างละสอง
เลย
อ่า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  แต่ว่ายังบ่ทันได้ตั้งโครงห้างซ้ำ
อืม
สิเอาห้องน้ำสิเอาไว้ตั้งทางไหนซะนี่นะ
ทางนี้
ทางเทิงพี่
เลย
เอาใส่ขึ้นทางนี้แล้วก็อ่า อันนี้ลงไปทางพูน
เลย
อ๋อ ทางพูนนี่หน้าไม่ใหญ่หรือว่าหน้าเจ้าทางนี้
หน้าไม่ใหญ่เด้ดินนะคะเลยเนี่ยทั้ง
อ๋อ
ดินแล้วมันไหลลงคุณ
อ๋อ อ๋อไหลลงทางห้องพูน
เลย
เอ อเจ้าเจ้าอันทั้งเทิงขึ้นไปพูดน่ะคือหน้าของพี่น้องเจ้าบ่ทางพุ่นกะ
แม่นนาน้าสาว
อ๋อทาง
นาของลูกแม่เฒ่า
อ่าพี่น้องกันเองเนาะ
โดย
อ่าในในหมายความว่าอันเขตนี้นี่คือมีแต่พี่น้องของแม่เฒ่า
แม่น
มีแต่พี่น้องเจ้าโอ้โดยโดย
โดย
ย่างไปทางไหนกะมีแต่คนเอิ้นกินข้าวตินี่
<laughs>
<laughs> เอาแม่นแหละเนาะ
โดย
เออเฮ็ดหยังให้มื้อนี่
บ่มี
บ่มีแนวเฮ็ด เอ้า
หาฮดหม้อๆกิน
บ่
แล้วแล้วโดย
แล้วแล้ว
โดย
คือว่าไปหาเขียดหากบมาอ่าแกงสู่กินได้ปะ
อ่ายันอันลุงยันลุงมาแล้วบ่พอเด้
ยันมายันบ่เห็น
โดย
เออคันไปหานี่ได้บ่เฮ้ยคันสมมุติว่าไปหา
ได้
พอได้กินอยู่บ่นั่น
แม่นได้พอได้กิน
เออ
บ่หลายพอได้กิน
ยันว่ายันว่าคนบ้านนาแพกดุยันเพิ่นหาตุหายันบ่พอสิได้นะ
ได้
ได้อยู่เนาะเอ
อืม
อ โดยโดยได้หยังกินมื้อนี้
ปิ้งไก่อันบ่าวบาร์บี้ให้ขาไก่ขาหนึ่ง
อ๋อไอ้บี้อ่าซื้อปิ้งไก่มาให้
โดย
โดย เออ เพิ่นนั่นว่ามาหาหยังบุนั่นทางทีมงานเพิ่นอ่า
บ่รู้
นั่งอ่าคุยกันล้มกันแซวๆอยู่หั่น
บ่รู้
อันว่าหยังวะที่ว่าอันหยังกล้วยไม้บ่นะที่มันเป็นนอๆฮะ
แม่น
อ่าแม่นแหละอันนั้นแหละเพิ่นก็เจ้าไปหานั่นแหละ เออ
หาดอกไม้บ่ดอกเผิ้งดอกหยัง
ดอกเพิ่งบ่เพิ่นนั่นน่ะแม่นดอกเพิ่งบ่
อืม ไปเบิ่งบ่
ฮะ
ไปเบิ่งบ่
ใส่ไปเบิ่งไป
ไป
<laughs> ลุงก็บ่ฮู้ว่าดอกเพิ่งยังแม่นดอก อ่าอีหยังพี่น้องเอ้ย แต่น้องน้อยน่าจะฮู้อยู่ดอกเพราะว่าคนบ้านเพิ่นหา <sighs> บ่ได้มาหลายมื้อแหละ
ลุงคือบ่มา
โอ้ยบ่ค่อยสบายปานใดนะเอ้ยร่างกายบ่ค่อยโอเค
บ่
กับมันหนาวนี่แหละมันหนาวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย
โดย
ก็เลยบ่ได้มาไกลพร้อมหั้นแหละ
เฮาว่าอยู่ลุงคือบ่เห็นลุง มา
ได้แล้วก็พอร้านลินบุญหรือว่าพอได้ชื่อ
หาซะ
เอาแล้วแน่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 
หาอัน
เออ
อิหยังบุเพิ่นเอิ้นว่าหยัง
แม่นหยังอะน่ะ
เนาะจักเพิ่นเอิ้นอิหยัง
บัวนะอีจังแหละ
กล้วยไม้บ่
ไม่กล้วยไม้
กล้วยไม้
โอ
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาไปปลูกเพิ่นเอาไปเฮ็ดยาดีเนาะพวกจีนเพิ่นนิยมกินยานี่นี่นะ
้
ยา
อ่าชูกำลัง
ชูกำลัง
อืมกำลัง
แม่นบ่แม่นเพิ่นเอาไปปลูกบ่บ่บุญ
<laughs> กำลังเทพไว้
จักแม่เฮาก็บ่ฮู้ว่าไว้
ปลูกแล้วเราชักมุนมาเลย
เอ
ปลูกแล้วลูกมันละฮะ
เออ
ปลูกเขาก็ชอบ
ผู้น้อยๆผู้น้อยๆนั่นมากับไผจะผู้น้อยๆน่ะ
นี่
หลานเราผู้นี้หลานเรา
เออ
อันนี้
หลานแม่
ลูกครึ่งพม่าลาว
ตัวนี้ฮะลูกคนลาวบัดปะกันแล้วลูกอ่ะ
อันนั้นน่ะคนพม่ากับคนลาว ว่าว่าพม่าเป็นบ่ลูกล่ะ
บ่เป็นนะเราตั้งแต่สามเดือน
เออโอ้ยคมขนาดเลยเนาะ
น้อย
ฮะ
เป็นหรอปะ พม่า
เออ
บ่เป็นแล้ว
โอ้เป็น
น้อย
เราไง
เออพ่อพ่อกับแม่น่ะอ่าแม่เป็นคนพม่า
แม่น
พ่อเป็นคนลาว
ลาว
แต่ว่าคมเนาะคมคือพม่าดีเนาะ
แต่ว่าพอเราตาย
เออกับ
เรากับถิ่มเมื่อ
ถามน้องนี่ก็มาแต่น้อยๆเนาะลูก
เออมาแต่น้อยๆห่านบ่มีแนวกินน่ะกินเปลือกไม้เปลือกตอกไปละบัดนี้
อืมแล้วแล้วว่าเจ็บเขียวติ
<laughs> เอาฮู้แล้ว
เอออันเขียวฮักนี่มันเป็นฮักย้อนหยังเนาะฮักย้อนหย่ำอันแกนคูนเนาะ
ใช่
เออ
คือเห็นมะพร้าวนะมะพร้าวกินได้บ่หาคอในเด้อจิกลูกเด้อได้ยินมะพร้าวนะ
ฮะ
คอในเด้อมะพร้าวนะ
เอาลูกหนึงได้
เออเอาลูกนึงข่อยกับข่อยกับน้องน้อยคนละลูก เจ้ากับลูกนึง
บ่ได้ลูกเดียวเดี๋ยว
โดย
มีให้เด้อจังเด้อเพราะนี่มือต้มเนาะเบิ่ง
โดย <coughs> มาน้อยพี่น้อยน้อยน้อยเฮาน่ะน้อยเฮ้ยมาลักมะพร้าวพี่นางไปกินไปอ่า
ของไฟลักอะเด้อนี่
ไปขึ้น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 ไปเอาขึ้นไปเอา
เขาเตี้ยลุงนะเอาขึ้น
<coughs> ไปพาไว้ให้เด้อนี่เด้อ
มะกล้วยเด้มะกล้วยก็มีนี่มะกล้วยก็มีนี่
โอ้ยมากล้วยบ่มากล้วยไปกินเอามากล้วยน่ะกินมะพร้าวนี่นะนี่นะ
อันเดียวเบิดเด้ให้เฮาเบิดบ่
โอ้ยอย่าพร้าวนะไปพากินนะนะนี่นี่ ฮะเราสิให้หยังเขาไปพาไว้ เออเขาก็พากินก้อนจังหน่อยแล้วแล้วหันแล้วก็มาเลยสิไปใส่ว่าอ่ะ
พาอยู่นี่
พาอยู่นี่พาอยู่นี่นะพาอยู่นี่แหละ
ค่ะ
ไปเอาผ้าไปเอาพี่น้องเอ็มอ่าได้บักพร้าวให้แล้วมาสู้กันกินมื้อนี้
ผ่าเลยบ่
เออผ้าเป็นอยู่บ่ล่ะ
บ่เป็นลุงมาผ่า
โอ้ยเอามื้อนี้มีบุญบ้านเจ้าเฉพาะ
โดย
บุญยังนางน่ะ
บุญ
ของเข้าอ่ะ
ผาป่ามาแต่เวียง
โอ้ผาป่ามาแต่เวียงเลย
โดย
อ่าพระอาจารย์อันว่าอันญาทานอันว่าที่อยู่บ้านเจ้าชั่วมือนี่แล้วยังยังอยู่วะนะญาทานอันผู้ใหญ่เห็นไหม
แม่น
เออโอ้ยเนาะ
ดำได้ลุง
ฮะ
อันอันนั้นมัน
ดำขึ้นได้ใช่เนาะ มาเด้อพี่น้องนะกินข้าวเด้อต้องให้เจ้าของได้กินก่อนเนาะเฮ้ย
บ่
<laughs> บ่เฮ็ดจังหน่อยวะ
หรือว่า หรือว่าหากินก่อน
เจ้ากินก่อนก็ได้
หรือว่าหากินก่อนเจ้าของพาโอ้
ดึงโอ้โอ้โอ้นี่ดีแล้วอะไรนะใช้หน่อยนะเอาเอา
ขอบคุณค่ะ
มาแม่บุญมาได้ผ่าถ่าได้แล้วนี่นะมึงเนี่ยมีดกา
เอาน้ำให้น้องเพิ่นก่อน
หัวคุดหัวลูก มามามาผ่าให้นี่
สาม สามลูกห้าสิบพัน
โอ้ดูลูกอ่อนโพด
อ่อนบ่เฮ้ย
อ่อนดีได้บุญเลย
เออเอาสบายดีเด้อเนาะ
โอ้ย
สบายดีน้องไล่เนาะ
สวัสดี
เออมามากินข้าวก่อนฉันเราว่าซื้อมากับเพลงน่ะเราว่าเอาเพลงกับเพลงใช่ป่ะอ่าเราจะขายหน่วยสามพัน
นะ บ่ได้ที
บ่ได้ว่ะ
นี่นี่
แตกเลย
อ่า
น้ำแตกเลย
เอา
เรียบร้อย
เอาเอาเอา
ฮะจะพายป่ะ
เอา
ขอบขอบใจลูกเอ้ย <laughs> เอ้าผมว่าก็บ่ได้หัวเนาะ
โอ้ย
ได้สะ
ถ้าพ่อกันแบบนี้เนี่ยพี่น้อง
เออนั่นปีนท้องนะ
ตีท้องอยู่โอ้ยเนาะ
เออข่อยหาก็ได้ตูดใหม่เมื่อวานนี้ได้ข่อยน่ะ
เนาะ
อืม
บ่ได้นี่จะไม่ได้ฮะ
ตูดน้อยๆซำนี้พี่น้องเอ้ยผู้ที่ห้า
ว่าให้มาบุญถามอยู่เมื่อวานเท่าไหร่นะเพิ่นว่าเปลี่ยนเปลี่ยนตู้เท่าไหร่นะบุญ
พันห้า
พันห้า
แม่นแต่ว่า
คอยฝากไว้เจ้าได้ก็แล้วเมื่อวานนี่เนาะ
อ่าแต่ว่าอยู่แต่ว่าอยู่ไทยนะอยู่บ้านเฮาบ่ได้
เจ้า แล้วยังว่าน่ะอยู่บ้านเขาบ่ได้ขอยถามเขาว่าบ่มีใช่ไหม
อืม
ต้องสั่งมาอีกเนี่ยข่อยจังว่าอันข่อยว่าสิฝากจะไปเปลี่ยนให้ข่อยเมื่อวานนี่เจ้าว่ายันบ่ฮู้จักฮ้านก็เลยเอ้ายันมาแล้วยากว่ะไม่ไปที่ไหนที่ไหนก็ได้ว่ะ
แม่น บ่ได้ บ่ มันเป็นหม่องร้านขายโทรศัพท์ซ่อมแปลงแล้วนะอยู่โรบินสัน
อันนี้ยังว่าอ่าคันฮู้ว่าสิเข้าไปหันกันโอ้ยให้ไปเปลี่ยนหันแล้วเมื่อวานนี่พอได้เอาไม้ใส่น้ำมูแน่
ขาย อืม
วิวแฮงบ่ขึ้นไม้เสือกบ่มีอีกต่างหากแม่นบ่ไม้บ่มีพี่น้องไอ้ก้นก้นโทรศัพท์มันใช้บ่ได้
ก้นก้นมันใส่บ่ได้
ก้นมันเสียแซ่บบ่น้อย
อืม
แซ่บหวาน
หวานบ่
กินบ่กินบ่
อยู่
เอากินอิ่มกันเลย
กินก็ใช่
อืม
เพื่อหมู่อิ่ม
หน้าตาคือซีดแท้นี่ไปถึกไฟปรับใหม่มาคือหน้าตาซีดแท้นี่
ฮะ
อ่าอ่าอ่า
อิหยัง
หน้าตาซีดแท้ว่าไปถึกไฟปรับใหม่มาบ่
ถูกไผปรับใหม่
บ่คนแบบนี้นี่ชวนหลายจะมีคดงคดีได้เพิ่นว่า
โดยโดยแม่
คดีหยัง
โดยเดินทางปลอดภัยหา
ฮะ
คดีหยัง
ได้หลายเด้อ
เห็นว่าเห็นว่ามีถึกตำรวจตำรวจปรับใหม่อย่างมาเฮ็ด
เอายกกินแม่นี่สิพากินนี่
เฮ็ดผิดเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังเด้
เอา ให้แท้
อ่ากินเอาสิพานี่เนาะ
เนี่ย
โอ้อันนี้พอดีอยู่นี่นะมันก็มีนวลอยู่นะ
บ่ข้อยอยากกินไอ้นี่มันซื่อ
กินเอาก็สิขูดนวลมันเนาะ
ขูดนวล
กินยังน่ะ
มันเหละบ่
บ่ว่าสิเอามีดมาเยอะ
เออพอดี กับอ่อน
กินเมี่ยงเนาะพี่แจ๊บ
อ่า เป็นเมีย
อ่อนเนาะ
มามาสิพานี่ พ่อกับแม่ไปใช้มื้อนี้ละ
พออยู่เพื่อนแม่มาบุญเลย
มื้อนี้บ่บุญนะ
เอาพี่
บุญของเขาบ่
เอาล่ะเว้ย มากินน้ำกันนะ
อืม
จังฮักแพงกันติ
เนี่ย เออบ่บ่บ่อยากว่านะสำนีกับสิเครียดด้วยว่าอยากกินน้ำ
บ่ได้
โอ้ดีดี
น้อย
ยังยังว่ายังว่าจะกินน้ำชาเยอะ
เด้อยังไปกินน้ำชายังไงบ่
เออคือบ่ให้เราเชื่อติ
ให้ผู้บ่าวกินนำนะ
อ่า
เออเอาเลือกเอาเอาระวัง
อ๋อเอา
เลือกเอา
ระวัง
กินน้ำลุงก็ได้
เลือกเอา มันน้อยพอบ่มันน้อยบ่บุญมึงเอาเจ้าไหมเจ้าไหมมึงละ
เนาะ
อ๋อได้แล้วได้แล้วลุง
อ่า
บ่เจ้าไหมนะเว้ยเออ
เออเจ้าใหม่
โอ้ยอมใหญ่ๆด้วยนะเออเดี๋ยวมึงน่ะ
มักใหญ่วะ
เดี๋ยวมึงน่ะผู้ชายได้อมแล้วนะ
อืม
เอาเออ
เออ
นั่นแหละ
อืม
อืม
โอ้เสียงเสียงกลืนไหม
หวานหวาน
บึกอึกอยู่โอ้ยคนนึกว่าเออนึกว่าปลาเค็งตอดเบ็ด
ไปสิพานี่
อืม
อ่ะบ่
โอ้ย มากินทรมานเลย เบิดยัง
เบิดนะมาสิพา
เอา เราคิดนี่ไหนก็ได้มันดีมันถึงตีนทางนี้นะ
พาเราลาบร้อน
นวลพอดีแซ่บเลย
แซ่บเลย
โอ้ย
อ่อนๆเลย
อืม
อ่อนโพด
กินเมี่ยงกินเมี่ยง
พอดี นี่ มันจะอ่อนยังเนาะ พอดี
พอดีกินเมียงน้องน้องน้อยว่ะ
หืม
อืม
พอดีกินเมียงใช่ไหม
กินมีย่าง
เดี๋ยวไหน
จังว่า
กินเมี่ยง
กินกับเมี่ยงบ่เอาไปกินกับเมี่ยงฮะ
กินแบบไหนวะ
เอาอันนี้เด้อันอ่อนๆมันนี่เด้
ไหน เอ
โอ้
แม่นกินกับ
อ
ตำเด้
ตำข้าบ่
เกลือเด้
เออ
ส่วนหลายเพิ่นตำอันนี้นะ
ตำข้าบ่
อืม
ใช้ครีมง่า
แล้วมัน มันสิหวานๆฝาดๆอืม
มันผัดผัด
อืม
อืม
เออ
อืม
อืม
หวานๆฝาด
พลาดเด้
มัน มันฝาดฝาดมันฝาดฝาด
ๆเอามัน
คันว่า ใส่แกงไก่ได้เพียกบูนบ่
ได้ไอ้นี่
เนาะ
เอาแต่อ่อนมัน
เอาแต่ยอดมันเฮายังกินได้
แม่น
ขูดแม่เหรออันนี้ขูดมา
แซ่บ
ฮะ
เอากาบมันดิ
เด้
เอากาบมันดิ
เห็นไปเห็นมันลงไปยัง
<laughs> ปาก <laughs> โอ้
เอา
เออเป็นคือ
คือบาดคือบาดของงูนี่เนาะ
โอ้
นี่
อ่าคือดำแท้
อืม
เอา
เออคือว่ะ
สนาเฮ็ดไปที่ตัวเอง
ดำเด้อเฮ้ย
เอาผัดดำผ้าผ้าเราดำเนาะ
ดำผ้าบ่
ยากคือเก่าได้บ่ได้บ่กล้าเลย
หึ
นี่มันดำติดมาเลยแท้นี่บ่ว่าคือเทปโปจะ
บ่
นวดช่วยช่วยได้กว่าว่า
มีหนวดอ่ะ
เออ
ได้บ่
ได้
อืม
มา ไปเลย
หักบ่ได้หักบ่ได้คือหมูได้
<laughs> ง่ายเลยเบิดเลย
เฮ็ดได้บัดนี้
วิธีใหม่
ฮะ
บ่ได้เฮ้ย เนาะ
มัน
น้อง น้องวิ
ฮะ
ระวังนะหนวดขึ้นไป
ให้หมูแล้วกินเอา
อืม
ก็โกนนะบ้านนี่ครับ
เฮาน่ะบ่ปานใดแล้วเฮาน่ะผู้ชายน้องน้อยสิ
<laughs> มีหนวดอ่ะ
มีกาบมันเนาะทูนี่ ให้เบิ่งจะเอากาบมัน เอา
กาบยังไง
เอากาบมะพร้าวขูด
ได้บ่
ได้บ่เฮ้ย
อืม
จังหวะ
มันคือดำแท้เนาะ
มันมันบ่
มันกระดับอันนี้มันเด็ด
หืม
ดำได้
ดำผ้าดำผ้า
บ่บ่แม่นดอกดำดำเปลือกมันนั่นแหละ
ดำเปลือกพร้าว
เปลือกมัน
ดำเปลือกพร้าวแหละ
บ่ได้อะมันมันอ่อนเพราะ
ไปแม่น้อยไปเอาบ่วงมานะ
เอาบ่วงไว้หล่าไว้มันยังไง
โอ้ยโอ้ยน้อยๆคือโตแล่นหันในดอกไข่ดอก อ่า
อ่อนก็อ่อนแน่ดิ
คันเฒ่าคือลุงเฮิมกับบาบุญนี่หวังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะบาบุญเนาะ
โอ้เฒ่าแล้วก่อน
ยามอยากใช้มี
เจ้ายังไม่ได้เฒ่าตีลุง
เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว
ยามอยากใช้มีแต่ว่าเฒ่า
เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้ซุกเด้
โดย ที่แรกคันอยากใส่เขาน่ะบอกว่าตัวเองเฒ่า
อืม
อืม
ผ่านี่
ยามนั้นเพิ่นว่าโอ้เฒ่าในนี่ก็โย่ไหน
อืม
โอ้ยคันนี้ว่าเรื่องมันนี่ก็โยคือเก่าหั่นแหละว่าอะไรมันก็โยคือเก่าตัวนั้นน่ะ
อืม
โยโยโย เจ้าทั้งว่าอะไรน่าอูนะ
เอาเบิ่งกี่ผ่านเอา
พอดีแซ่บเลยเนาะ อืม
ผ้าสบายแท้มันอ่อนนี่เนาะ
เนาะ
อืม
บ่จะว่า ถือว่ามันอ่อนสำนี้ยังมีเนื้อถือว่าโอเคเลยเนาะบุญเนาะ
แม่นแต่เก่าบ่มีเลย เอาพูด พูดกินไปกินมันเด้อ
เขาปะได้กล่องหมู
<laughs>
หมูว่าเลย
เออ
ก็พอดีนี่
เออ
หมูว่าอันนี้เขาปะกล่องนี่
มาแล้วโอเค
เดี๋ยว
เอาซะเอา
มาเดี๋ยวสิป้อนแล้ว อืม
ขูดให้มันเลย
โอ้
เออ
อืม
อืม แบ่งไว้ให้รอดเนี่ย
อะไรอะไรนี่นี่นี่มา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 
ของข่อยเด้อตัวนี้นะของข่อยเด้อตัวนี้นะ
อืม อืมอืม
อืมหวานแน่เลยนี่เนาะ
หวานเนาะ
คักเนาะกินกับกระแลมนี่คักแล้วอะ
แม่น กินกับกระแลมแซ่บปานยังไงนี่
เอาเอาชดนะเอา
อืม
มามา
อืม
โอ้
บ่น้อย
เออ
มึงได้สิโกห้องน้ำมานะ
บ่ฮู้
เอาลงแล้วบ่คอ
เอาลงแล้วพอ
เอาเฮ้ย
อื เอา อิ่มแล้วนะ
อืมพอแล้วนี่ก็ได้แล้ว
กินหรือเปล่า
อืม ออกเลยนะเฮาเนาะ
<laughs>
ออกเลยออกเลยออกเลย
อืม อืม
อืม
โดย
สิขึ้นเหนือบ่
แม่นแม่นไป
โดย
นั่นก่อนเบิ่งทั้งเรื่องรถจักรรถเจิกก่อนพี่น้องเอ้ยทางนั้นจักจังได เนาะมี
อืม
รู้จักยังนะ
โอ้รถจักรอันเจียงแล้ว
โอ้
ก็เห็นอยู่
อืมเห็นอ่าบ่าวบุญสารวัตร
บ่บุญสารวัตรน่ะลง
จักเราแจ้งมาเท่าไหร่ข้อยยังบ่ทันรู้อยู่ แต่ว่าทางข้อยก็ยังมีส่ำเก่าหั้นละยังบ่ทันได้
สมทบบ่
แม่น ยังบ่ทันได้อันน่ะ
อืม
เพิ่มเติมอยู่เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปว่าไปรอบนี้สิได้บ่
อืม เดี๋ยวพูดไปให้ได้ก่อน
อืม
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่
เบิดเอา
อืม
โอ้ยเจ้าที่แหละชุมว่าคันชุมมือนี่กันเขาบ่เคารพเขาเนี่ยเขายันทำบ่แม่นนะบูเนี่ย
อืม
เขายันบ่แม่นมันยังไม่ใช่แบบว่าเขายันเขายันเอ้า
อ่า
บ่เชื่อแล้วบ่ <laughs> อย่าแล้วอะไร
โอ้ กินเจ้า
กินคือเก่า
เอา ไป
โอ้เด้อเด้อเด้อขอบใจเด้อลุงเด้อ
อืม นี่เปลือกเปลือกมันก็กินนี่
นี่นะ
ให้เจ้าหังจะมี
อืม
จะร่ำจะรวย
เออ
ด้วยไปสักสามมือสี่มือจะเห็นเวียกเธอหนึ่ง สามสี่มือจึงออกมาให้ถ่ายคลิป
เจ้าไปใช้
ผม ผมมีแห้งออกมาได้บ่ได้ขอว่าจากจากใจได้
อืม
เป็นยังลุง
เมื่อย
เมื่อย
อืม
วิวบ่ขึ้นนะเมื่อย
อืม
นอนมื้อเช้านี่โอ้เก้าโมงเกือบสิบโมงเมียปลุกมากินข้าว เมื่อยให้บ่ไหวว่ะ
ไหวเลย
อยากนอนนะ กับเพื่อนข่อยมันมืดเด้
แม่งเฮ้ยมืด
บ่ได้ใส่แบนหยังเด้ เอาแบบ อัดประตูมันมืดตึบเลย
หน่อย
นอนม่วนดิดิ
มืดมืดบัดมืดเฮือนข่อยแล้วอีกอย่างน่ะเย็นม่อมเฮือนข่อยเย็นนี่นะ
นอนครับ แม่น มันมืดมืดมืดมันบ่มีกะอันใส่ลูกแก้วได้ ตั้งบ่ใช้ เพราะว่ามักเขามืดอยู่แล้ว มันแบบว่าเวลานอนมันคักตอนเว้นตอนหยังก็มืดเบิดคืน
อันนี้มันก็กินได้นี่หว่า
เอาได้นะ
อืมแซ่บเนาะลุง
อ่ะ
มันมันมันฝาดมันหวาน
ตำ ตำกินก็เมี่ยงหัวยิงไข่เนาะ
อืม
อืมเขาตำให้มดแดงมันนี่ก็ได้
อืม
แซ่บ
เฮ้ย
อืม
แม่นหิวข้าวจ้ะ
ฮะ
อืม
หิวข้าวจ้ะ
บอกสัมปานนี่กับข้อทิมนะข่อยฮะ
ว่าแต่มันมันมันแซ่บมันหวานมันหวาน
เฮ้ยหมากินนะ
มันหวานมันฝาดฝาดหน่อยนึง
คือสี
กินเลย
คือสีพอมๆลงช่วงนี้ ว่า
หัวอาหารเบิดบ่เจ้า
ป้าป้าสนอมีแต่เฮาก็สิเดินทางก่อนบัดนี้เนาะ
คนอื่น คนอื่นมาว่าเราอ้วน
อืม
ฮะ
เจ้าว่าว่าเราจ่อย
ไป
บอกข่อยบ่ได้บอกว่าอันนี้
บ่มา
มาหมาบ่
เออ
แม่
คุณ
หัวอาหารเบิดบ่จักลุง
ยัง
ป้าป้าสพี่น้องเนาะอ่าพบเจอกันใหม่เด้อเนาะพอดีพ่อทั้งแม่ตู้แล้วมาแต่ใส่ผู้หาอัน
โอ้ยน้องน้อยก็คือเก่าอะไรอย่างน้อยนะ โดย
อันหาเย่ในกุ๊กกิ๊กอยู่แล้ววะ
กล้วยไม้
กล้วยไม้เนี่ยกุ๊กนี่มีอยู่จ้ะ เนาะ โลละซาว
นี่ฮะ
ซาวพันตัวมันยาวตัวน้อยนะ
น้อยเนี่ยขายเลยน้องน้อย
ตัวน้อยนะอันน่ะ โลสี่สิบพันกีบเพื่อจะได้โลหนึ่งกับสามสี่มื้อพุ่นเนาะ
มันนักได้ป่ะบุญเอ้ยไม่ไม่มันเบาไหล
นักอยู่แต่ว่าเพื่อจะได้เนาะ
มันมันมีหลายที่
อืม อุ้ย
บ่ทั้งว่าทั้งโคกทั้งหน้าบ้านเฮาน่ะหลายอยู่ข่อยว่าทั้งพุ่นน่ะ
จังหวะเนาะ
ทั้งโคกบ้านนานาเฮาเนาะอะไรเนาะเขาว่าเนาะ
อื มอืม
เพื่อโคกที่มือเพิ่นรุดบ่ได้
มันรุดไปเลยเนาะ ไปไปเด้อพี่น้อง
โดยเอาสบายดีเด้อเด้
สบายดีเด้อไป
อโดยโดยโดย
สบายดีสบายดีพี่น้องกันเนาะไป ไปแล้วไปแล้ว
เจ็บแข้งเจ็บขาเลยไป
ไม่พ่อ ไม่พ่อหลายมือกันยังคือเก่านั่นน่ะเนาะ
โดย
บุญพ่อป้ามาแต่ผู้หลบมาแต่เวียงผู้หลบว่าน้องอยากเมื่อเป็นบุญพ่อป้า มีหมอลำบ่นาง
บ่ มีแต่ลำวง
แต่ลำวง
นั่นแล้วหมอลำ
อ่า
คณะอะไรวะ
คณะบันเทิงศิลป์
บันเทิงศิลป์มาแต่ไทยผู้
มาไทยไปแล้ว
คณะผ้าป่าเพิ่นมาแต่เวียง
โดย
เออมาทอดอยู่บ้านอยู่ดิ
แม่น
เพิ่นมาทุกปีบ่
สองห้าก็สองปีที่ผ่านมา
อ้าวโอเคพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าลุงก็สิขอตัวลาก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย ติดตามเบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดพ่อกันอยู่เซโปน เอาสบายดีเด้อโดยโดย